สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดผัก <laughs> ตัดผักไปให้เพื่อน ใส่ปุ๋ยแล้วมันโต โต โตมาก สลัดกินไม่ทันเลย เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ค่ะสลัด ผักสลัด ผักกาดหอม สวยมากเลย จะตัด เด็ดเอา อันนี้เด็ดแล้วเมื่อวาน แต่ก็ยังมี เนี่ย จะเอาใบด้านล่าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็ดเลยเนี่ย มันจะไม่ได้กินอีก จะเอาใบที่โตแล้ว ข้างล่าง ถ้า ถ้าเราเด็ดอย่างเงี้ย เราจะได้กินเรื่อยๆไง สวยเนาะ เด็ดไปให้เสี่ยว ดูดิ สวยมาก เนี่ย อันนี้ก็เบี้ย เบี้ยผักกาดนะเนี่ย ผักกาดหิน มีผักชีด้วย <laughs> ผักชี ขึ้นช่าย ผักบุ้ง แล้วนู่นผักกาดหิน ดอกข้างใน โอ้ย กินกับลาบเป็ดเนาะ กินกับเมี่ยง คักเด้อเนี่ย ดูดิ หืม สวย หวานหวาน เพราะรดน้ำทุกวัน มันต้องถูกน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่รดน้ำนี่มันจะขม น้องสวยก็พยายามรดทุกวัน ใส่ปุ๋ยด้วยนี่เม็ดปุ๋ยเห็นไหม ใส่ปุ๋ย มันก็เลยงามไง เร่งปุ๋ย เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย โอ้ย รอ รอผักโต ตอนนี้ใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วทีนี้มันก็ขึ้นงามมาก ดูดิ อืม งาม สวยๆ เหลืออีกกี่กอ เหลือหนึ่ง สอง สาม เหลือสามกอ สามกอเราจะเอาไว้กินกัน ดูดิ ต้นมันเริ่มยาวแล้วเนาะ มีซื้อโหระพาแล้วเอามาเสียบเห็นไหม ติดเฉย มีผักชี มีผักชี มีคะน้า คะน้าเอามาจากตรงโน้น นี่คะน้า แล้วเอาตรงโคนอ่ะมันมาเสียบ นี่แตกเฉยเลย แตกแขนงเฉยเลย ได้กินต่อ <laughs> ผักบุ้ง ผักบุ้งปลูกนานละ โอ้ย เกิดยากค่ะ นู้นผักกาดหิน อันนู้นผักอะไรไม่รู้ ที่ว่าเขาใส่ในซูชิอ่ะ กลิ่นมันจะเหมือนผักกระแยง เหมือนผักกระแยงเนาะ อันนั้นผักกาดหิน แล้วก็มี เนี่ยเนี่ย ใบมนๆเห็นปะ เดี๋ยวเอาให้ดูตรงเนี้ย เออ นั่นแหละ จ้ะ ผักปัง แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้ง ไปเดี๋ยวไปตัด ไปตัดผักคะน้าต่อ นี่ค่ะคะน้า ไม่รู้ทำไมไม่โต เนี่ยเริ่มออกดอกแล้วเนี่ย ต้นแค่เนี้ย โอ้ย ปุ๋ยก็ใส่ ต้องใส่เป็นกับอากาศเนาะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงาม ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้ง ต้นนิดเดียว ออกดอกก็เลยโละออกเมื่อวาน แล้วทีนี้ก็ใส่ผักกาด ผักกาดเป็นกอกออะ เดี๋ยวรอดูตอนโต เนี่ยเพิ่งชำเมื่อวานเนี่ย เอามาเสียบลง เดี๋ยวตัดคะน้าให้ดู กรรไกร คะน้า แพงมากเลยนะที่อังกฤษเนี่ย สามต้น สามต้นเท่าไหร่นะ สามต้น สามปอนด์ <laughs> สามปอนด์กว่าต่างหาก แต่ของเรามันต้นเล็กอะเนาะ เนี่ย แต่ทีนี้มันก็จะแตกแขนงออกมาเห็นไหม เดี๋ยวก็แตกแขนง ดูดิต้นนิดเดียว จะลองตัดแล้วให้มันแตกแขนงใส่หน้าร้อน ตัดไปให้นางสักกำเผื่ออยากกินข้าวผัด ว่านางทำงาน คงไม่มีเวลาคงข้าวผัดก็คือก็จะช่วยได้ ตัดไปให้เสี่ยว ดูดิ ต้นนิดเดียว โอ้ย คนอื่นทำไมเขาปลูกงามแท้ ที่ฉันปลูกเนี่ย ออกดอก โอ้ เดี๋ยวรอแขนง รอกินแขนงเอา เนี่ย พอได้อยู่เนาะ ปลูกคะน้าเขาใส่ปุ๋ยยี่ห้ออะไรนะ <laughs> ทำไมของเขาสวยจังเลย ดูของหนูดิ เออ อะไรก็ไม่รู้ แต่ก็พอแก้ขัดนะ ดู นี่แหละอยู่เมืองนอกเมืองนา อะไรพอดัดได้ก็ดัด เพื่อจะได้ทดแทน ลดค่าใช้จ่าย ที่ส่งมาจากไทยเท่าไหร่นะ สองสามต้น สองสามต้น เกือบสองร้อย คะน้าเนี่ยแพงสุดเลย อืม ปุ๋ยก็ใส่นะ ไม่ใช่ไม่ใส่ เสียงเครื่องบิน ดู ปลูกผักลงทุนเยอะมาก <laughs> ปีนี้ลงทุนไปแล้วสี่ร้อย สี่ร้อยปอนด์นะ ประมาณสองหมื่น แต่ก็มีความสุข เหมือนเราซื้อความสุข เลิกงานมาไม่ได้ไปไหนอะ เข้าสวน ปลูกผักอย่างเดียว อืม โอ้ย คะน้าฉัน ออกดอกหมดละ ต้นก็ไม่ใหญ่ ดูดิ เอา เนี่ย นิดเดียว ตอนเย็นจะทำราดหน้าดีกว่า อันนี้ตัดไปให้เพื่อนก่อน อืม ดูดิรอให้มันใหญ่มันก็ไม่ใหญ่เสือกออกดอกเฉยเลย ดูดิต้นนิดเดียวก็ยังออกดอก มันเป็นไรไม่รู้น่ะ นี่ไม่ออกดอกเฉยเลย อืม นี่ได้แล้วค่ะ ได้กำหนึ่งพอดี เผื่อนางจะอยากกินข้าวผัด ข้าวผัดก็อร่อยนะ ข้าวผัดใส่อันนี้ ใส่คะน้า หรือว่าเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวเนาะ อร่อย ชอบที่สุดคือผักคะน้าเนี่ย แต่แพงมาก นี่คะน้า คะน้าสดๆน้องสวย แล้วนี่ ผักสลัด แล้วจะไปล้าง เอาไปล้างใส่ถุง แล้วจะเอาไปให้เสี่ยว สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะ ล้างเสร็จละ ล้างเสร็จแล้วจ้ะ ไปกัน